เวลา อย่างเราเนี่ยเราก็ต้องการความมีเดชมากนะ เราไม่ต้องการที่จะไป ไปเป็นรองเป็นด้อยใครนะ แต่เราก็ต้องรู้นะว่า ความเป็นใหญ่ทั้งหลายความเป็นอิสระเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุญ นะปรารภต่อ ผู้เลิศ ผลก็จะต้องเลิศด้วย แต่มาก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ย นะต้องได้ประโยชน์ไม่น้อย นะไม่มาประเมิน แต่ละคนแล้วกันว่ารวมๆเลยทุกคนต้องมีได้แหละ ทีนี้ พอท่านอุปวานะโดนพระพุทธเจ้าขับ นะด้วยสาเหตุอะไรนะ สาเหตุเทวดา
เทวดามองไม่เห็น
เทวดาเขา เขามาไกลมากเขาจะมามองพระพุทธเจ้าก่อนพระองค์ปรินิพพานเนี่ย มาแล้วก็เกิดความเดือดร้อนเพราะพระเถระผู้มีบุญมากเนี่ยบังอยู่ เขาก็เลยร้อนใจทำอะไรไม่ได้จิตใจเดือดร้อน พระพุทธเจ้าก็เลย บอกให้เธอขยับออกไป เทวดามากันเยอะ จากนั้น ประเด็นต่อมามาเนี่ยพระองค์พูดเรื่องอะไรนะ พูดเรื่องสังเวชนียสถาน สังเวชนียสถานสี่ ที่ได้ตรัสเรื่องสังเวชนียสถานขึ้นมาก็เพราะพระอานนท์เนี่ยเป็นคนเปรยประเด็นว่า เมื่อก่อนพระองค์ยังอยู่เนี่ย มีโอกาสได้เห็นพระเถระผู้น่าเจริญใจ ผู้ปฏิบัติดีทั้งหลายเนี่ยมาเป็นประจำการแค่ได้เห็นเนี่ยยังเจริญใจนะ เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยพระเถระ ทั้งหลาย ที่มีคุณสมบัติดังนั้นเนี่ย จะได้เห็นที่ไหนพระองค์ก็เลยแนะนำเรื่องสังเวชนียสถาน ท่านเหล่านั้นก็จะไป คนผู้แสวงบุญทั้งหลายก็จะไป นะ ก็การไปก็จะได้เห็นคน เจริญกุศลมันก็เจริญใจไง ดีกว่าเห็นคนที่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอยู่ จากนั้นผ่านจากประเด็นเรื่องสังเวชนียสถาน ประเด็นต่อไปตรัสเรื่องอะไรนะ
ธรรมวินัยเป็นพระศาสดา
หลักปฏิบัติต่อมาตุคามสตรีเพศเพราะพระอานนท์ได้ถามไว้ จะให้ปฏิบัติยังไง ไม่เห็นดีที่สุด ถ้าแต่ต้องเห็นนะ ไม่คุยด้วย ถ้าจะต้องพูดด้วยตั้งสติไว้ นะตั้งสติว่าเป็นพี่เป็น แม่เป็นป้าเป็นน้า เป็นน้องเป็นลูก จิตใจมันจะไม่เกิดกิเลสกำเริบ แบบนี้นะ แล้วก็มีคำแนะนำหลักปฏิบัติต่อสรีระของพระตถาคตใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นประเด็นต่อไป โดยพระพุทธเจ้าบอกว่าพวกเธอไม่ต้องวุ่นวายกับการไปเตรียมเครื่องบูชาเลย พวกเรากษัตริย์ พวกเราคฤหัสถ์ที่จะเป็นธุระเรื่องนี้มีอยู่ พวกเธอให้เน้นการปฏิบัติไป <coughs> แล้วก็บอกให้ปฏิบัติต่อพระสรีระของต่อสรีระของพระองค์เนี่ยเหมือนกับปฏิบัติต่อพระเจ้าจักรพรรดิ ใช้ผ้ากี่คู่นะ ห้าร้อยคู่มาห่อทีละชั้น แล้วก็ซับขั้นด้วยสำลีนะ ห้าร้อยชั้น แล้วก็เอาไปในรางรางเหล็ก ปิดครอบด้วยฝาฝาเหล็กเหมือนกัน นั่นแหละ แล้วค่อยเผาค่อยถวายพระเพลิง ได้พระธาตุมาแล้วก็นำเอาพระพระธาตุเนี่ยไปบรรจุสถูปไว้ที่คนสัญจรไปมากราบไหว้ก็จะได้บุญ แล้วพระองค์ก็ตรัสถึงเรื่องถูปารหะบุคคล มีกี่คนนะถูปารหะ สี่คน มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิถูกต้อง <coughs> นะเหตุการณ์หลังจากเรื่องถูปารหะบุคคลผ่านไป ก็มีเหตุการณ์อะไรต่อมา พระอานนท์หลบไปร้องไห้อยู่ผู้เดียว ก็น่าเห็นใจท่านเนาะ ความรักความผูกพันแสนกัปนะ ท่านปรารถนาที่จะได้ใกล้ชิด ที่จะได้อุปถากต่อพระพุทธเจ้ามาเป็นแสนกัป แล้วก็ในชาติสุดท้ายนี้ก็ได้ตามเป็นเงามา ยี่สิบห้า ปีนะทำกิจแบบที่พระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่า ในบรรดาผู้ที่อุปถากพระพุทธเจ้าเนี่ย ในอดีตก็ดีในอนาคตที่จะมีข้างหน้าก็ดี ก็ไม่มีใครทำได้เกินกว่าที่ท่านพระอานนท์ทำนะท่านรู้เวลาที่จะให้ใครเข้าเฝ้าในเวลาไหนๆลงตัวนะเป็นคนที่รู้กาลเทศะดีมากนะพระอานนท์คิดถึงว่าพระองค์กำลังจะจากเราผู้ยังต้องการกัลยาณมิตรอยู่ ท่านก็เลยเสียใจร้องไห้ นี่พระโสดาบันนะยังร้องไห้ได้นะนะ <coughs> ซึ่งพระพุทธเจ้าก็รับสั่งมาให้โอวาทนะแล้วก็ตรัสสรรเสริญท่านอานนท์ด้วยอัจฉริยะอัพภูตธรรมกี่ข้อนะ สี่ข้อก็พอก่อนนะ <laughs> เออนี่ตอบผิดแล้วหัวเราะดังๆ นะ อันนี้แหละนะ <laughs> บรรยากาศมันได้นะเนี่ย นะ นั่นบอกว่าการที่มีภิกษุบริษัท ได้มีโอกาสได้ไปหาพระอานนท์เขาจะดีใจไหม ดีใจ ถ้าพระอานนท์กล่าวธรรม เขายิ่งจะดีใจไหม ยิ่งจะดีใจ เมื่อพระอานนท์กล่าวจบแล้วท่านหยุดพูด เขาอิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มเลยนะ <coughs> นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษ หายากนะคนที่จะเป็นแบบนี้ได้เนี่ย นะ คนที่จะมีแต่คนประสงค์จะเข้าหา นะ ถ้าท่านกล่าวเจรจาด้วยก็ยินดีที่จะฟัง ไม่เบื่อไม่หน่ายไม่อิ่มเป็นเนี่ย นอกจากนั้นก็มีภิกษุณีบริษัท อุบาสกบริษัท อุบาสิกาบริษัท สรุปง่ายๆก็บริษัททั้งสี่นั่นแหละ เข้าหาท่านผู้นี้เมื่อไหร่ก็จะเป็นเหมือนกันหมด นะ <coughs> เพราะอะไร เพราะบุญที่ท่านทำต่อพระพุทธเจ้าด้วยความรัก ในชาติอดีตก่อนๆเนี่ย ท่านเคยยอมสละชีวิตตนเองเพื่อพระโพธิสัตว์ ผู้ที่สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ด้วยความรักด้วยความภักดีนะ นั่นแหละเป็นบุญสำคัญ นะ ที่ทำให้ท่านเนี่ยเป็นที่รัก เป็นที่เคารพ ของเหล่าบริษัททั้งหลาย พูดง่ายๆว่า <coughs> เราไม่รู้จะไปหาคนที่รู้สึกชังต่อพระอานนท์ได้ที่ไหนเนาะ เออ การที่คนเราเกิดมาเนี่ย ก็ต้องมีคนรักบ้าง มีคนชังก็เยอะอยู่ นะ แต่ท่านพระอานนท์น่าจะหาคนที่ไม่ชอบท่านเนี่ยได้ยากเลยแหละ นะ บริษัทไหนๆก็หาท่านก็จะเป็นแบบนี้กัน นี่ก็พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสรรเสริญ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญแบบนี้ พระอานนท์ว่าไง อาราธนาว่าพระองค์อย่าปรินิพพานที่เมืองนี้เลย มันเป็นเมืองเล็กๆ ขอให้พระองค์ไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆ การสักการบูชาจะได้สมพระเกียรติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ <coughs> เราจะมองว่า เป็นความสมเกียรติก็ได้หรือว่าเป็นแผนบางอย่าง ถ่วงถ่วงไว้หน่อย หาอุบาย ลังพระพุทธเจ้าไว้ให้ถึงที่สุดนี่นะ <coughs> คราวนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยได้ตรัสถึง อ่า ว่าอย่าไปเข้าใจว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็กๆนะ เป็นเมืองใหญ่ในอดีต แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นที่ทิ้งร่างของพระองค์มาแล้วถึงหกครั้ง อ่า ครั้งที่เจ็ดนี้ก็จะต้องทิ้งร่างที่เดิมนี่แหละ แต่ว่าเป็นการทิ้งร่างเป็นครั้งสุดท้ายนะ ก็แสดงมหาสุทัศนสูตร มี ผู้คนได้ประโยชน์มากมาย ได้บรรลุบ้างได้สั่งสมบุญสั่งสมปัจจัยบ้างไม่น้อยนะ ในมหาสุทัศนสูตรนะ เช่นเรื่อง นะให้รู้จักเพียงพอเนาะมีปราสาท แปดหมื่นสี่พัน ก็ไม่ใช่ จะไปเห่อเหิมทะเยอทะยานอยากได้ไม่สิ้นสุดหยุดลงก็ให้พิจารณาว่า มันใช้จริงๆมันก็ใช้ได้เพียงทีละหนึ่งนั่นแหละจะมีมากมายมันก็ใช้ได้แค่หนึ่งนั่นแหละ ถาดอาหาร แปดหมื่นสี่พัน ถาด ลองกินทีเดียว แปดหมื่นสี่พัน ถาดนี่ตาย ท้องแตกตายนะกินไม่ไหว ก็กินได้ทีละหนึ่งถาดนั่นแหละ <coughs> ทำนองนี้ นะแล้วก็มีคำพูดที่บอกว่า นะเวลา เวลาที่จะต้องตายเนี่ย ให้ตายอย่างผู้ที่บัณฑิตไม่ติเตียน ตายยังไง ไม่มีเยื่อใยอะไรอาวรณ์ ไม่ใช่อะไรในเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เรามีอยู่มากมายกระเป๋าแบรนด์เนมเราก็ยังมีอยู่ ตายไปก็ยังอะไรอาวรณ์อยู่แบบนี้เนี่ยบัณฑิตก็จะตำหนิได้ นะ ก็ให้วางจิตปล่อย นะพิจารณาตามความจริงแล้วก็ยอมรับ นะเป็นเมืองแห่งความปล่อยวางที่ว่าไปแล้วนะ ต่อมา หลังจากเรื่อง
ลองดู
อ่ามหาสุทัศนะแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้ พระอานนท์เนี่ยเข้าไปแจ้งข่าวต่อพวก
อืม
เจ้ามัลละทั้งหลาย เพราะว่า เขาเหล่านั้นอาจจะรออยู่ว่าพรุ่งนี้จะได้ ไปถวายอาหารแด่พระพุทธเจ้าไง เพราะเขายังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนี่ นะก็เลยให้พระอานนท์เนี่ยไปแจ้งข่าวภายในคืนนั่นแหละ เขาเหล่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้กันออกมา อ้าวพวกเรา ดีใจว่าพระองค์เสด็จมาว่าจะได้ทำบุญ ว่าจะได้ทำถวายทานว่าจะได้ฟังธรรมพรุ่งนี้ ที่ไหนได้พระองค์บอกว่า คืนนี้พระองค์ก็จะลาแล้ว เขาก็ร้องห่มร้องไห้กันออกมา มีภาพสื่อด้วยผู้หญิงสยายผมร่ำไห้ ล้มกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนคนขาขาด นะไม่รู้จะมีคำอะไรมาระบายความรู้สึกในใจเขาได้เนาะมันเสียใจมากอะไรมาก นะกับคนที่ยังมีกิเลส พอเขามาถึงพระอานนท์ก็ คิดนะจะให้ไหว้ทีละคนเนี่ยไหว้พระบาทของพระพุทธเจ้าทีละคนจนสว่างก็ไม่จบ ท่านก็เลยสามารถจัดให้จบภายใน ปฐมยาม นะจัดมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม กลุ่มไหนมาท่านก็กราบทูลต่อพระพุทธเจ้าว่าตอนนี้กลุ่มนี้กำลังกราบพระบาทของพระตถาคต กลุ่มต่อไปมาท่านก็รายงานให้ เนี่ย อันนี้เป็นวิธีนะ เวลาไปกราบพระบาทพระพุทธเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกชื่อด้วยนะ เช่นตอนที่พระเจ้าประเสน เดินทางไปเที่ยวสวนแล้วก็พอทราบว่าพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ไม่ไกลเกินไปพอจะไปได้ในวันนี้แกก็บ่ายหน้าไปหาพระพุทธเจ้า พอได้เข้าถึงพระพุทธพระพุทธเจ้าเชื้อเชิญให้เข้าไปในพระคันธกุฎีเท่านั้นแหละ แกเข้าไปก็เอาหัวเนี่ย ไปซบพระบาทพระพุทธเจ้านะ ซบพระบาทเสร็จแล้วก็เอาปากไปจูบพระบาทของพระพุทธเจ้า เคยทำแบบนี้ไหม เอาศีรษะไปถูไถที่พระบาทแล้วก็เอาปากจูบ เอามือนวด นวดเสร็จแล้วก็ประกาศชื่อข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ชื่อปเสนทิข้าพระองค์ชื่อปเสนทิ ประกาศสามรอบนะ ก็เหมือนกันเวลาเรากราบพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะประกาศชื่อของตนเอง มีอะไรไหมอามิตร
ถึงแล้วครับ
ถึงวัดสสารามแล้วก็ห้องน้ำก่อน
ทำเสร็จแล้วนะครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาต่อนะ
ครับ
อืม